แบบไหน เพราะที่ดินแถบนั้น ยังทำประโยชน์ให้พวกเขาได้ แล้วนี่คุณบรินไปไหนครับคุณนิสา
อ๋อแกบอกกับสาวว่ามีนัด ต้องไปพบพระพลึงลูกสาวกำนันค่ะ
แหมมันน่าอันตราย คุณบรินไม่น่าไปพบเลย
แกบอกสาวว่า จำเป็นต้องไปพบเพื่อนงานค่ะ
นายหญิง นายหญิงครับ
มีอะไรเหรอลุงเขียว
ผมรู้สึกผิดสังเกตฮะเห็นพวกกำนันขี่รถผ่านชายป่าบ้านผม ท่าทางมีพิรุธ
พวกกำนันแน่แล้วลุง
พอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่กลับมาถูกลอบยิงอย่างไร้ความยุติธรรม
ค่ะพระพลึงเข้าใจคุณ แต่พี่คล้อยสิคะไม่ยอมเข้าใจ ทั้งๆที่พระพลึงขอร้อง
ช่างเขาเถอะพระพรึง ผมจะคิดว่ามันเป็นกรรมของผมเอง
คุณอย่าพูดอย่างน้อยใจสิคะ วันแห่งชัยชนะของคุณยังมี เมื่อคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ พระพลึงจะพยายามพูดขอร้องคุณพ่อให้พี่คล้อยเปลี่ยนใจ
ขอบใจมากพระพรึง
<laughs>
ผมขอถามอะไรสักอย่างได้ไหม
คุณบดินทร์จะถามอะไรคะ พระพลึงยินดีตอบคุณอย่างจริงใจ
ใครเป็นมือปืนที่ตามฆ่าผม เขาชื่ออะไร
ชื่อช้อยค่ะ
ชอย ไปเถอะ
คุณบดินทร์อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปค่ะ
อย่าปล่อย
นี่ กำนัน จากกำนันครับ
มีอะไรไว้อาจ
เร็วก็จะครับแต่กำนันเกิดอีกกันใหญ่แล้วครับ
ยิงกันที่ไหนวะใครยิงใครไว้อาจ
ก็ติดชายป่าท้ายเมืองของนายธเนศครับ
พวกไหน
พวกของเราสิครับกำนัน
แล้วจะคล้อยลูกข้าอยู่นั่นหรือเปล่า
อยู่ครับ กำลังถูกพวกมันล้อมกรอบ ยิงคนว่าตายไปหลายศพแล้ว
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้หรือวะ ไอ้พวกที่อยู่ในป่าน่ะ มันจะมีอาวุธอะไรมาสู้พวกเราอ่ะฮะ
มีครับมันมีปืนกันทุกคน รีบไปเถอะท่านกำนัน
เสียงปืนทางนี้ เดี๋ยว
มาไงฮะแบบนี้สู้ไม่ไหวนะ เฮ้ยหลบ
ไปถอยก่อนถอย
นั่นมาโน่นแล้ว
ไอ้พวกก่อการร้ายฆ่าให้หมด
บดินทร์ระวัง
อยู่เฉยๆนะกำนัน
คุณบดินทร์รีบพากำนันไปที่เมืองก่อนเถอะ
ลุงไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น
อย่าคิดมากไปเลยค่ะคุณลุงกำนัน
มันต้องคิดสิแม่หนู เพราะว่าไอ้คนของลุงเป็นผู้ก่อขึ้น จนทำให้เกิดความพยาบาทและความเข้าใจผิดกัน ต่อไปนี้ ลุงขอรับรองว่า จะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก
พ่อต้องกำชับห้ามคนของเรานะคะ โดยเฉพาะพี่คล้อย สาคิดว่าคุณลุงคงเข้าใจดีนะ
ลุงเข้าใจแล้วแม่หนู แน่ๆเนี่ย แกทั้งมีบุญแท้ ที่เกิดมามีลูกสาวสวยและมีน้ำใจดีอย่างแม่หนู
คุณพระพลูลูกสาวคุณลุงก็สวยนี่คะ คุณลุงควรจะพักผ่อนสักชั่วคราวก่อนเถอะค่ะ
ไม่ ลุงไม่ได้เจ็บปวดอะไรนักหนาหรอกแม่หนู ลุงจะรีบไปจัดการกำราบของลุงซะก่อน ทั้งนี้ อยากจะให้มันรู้ว่า คุณธเนศ พ่อของแม่หนู กับคุณบดินทร์และคุณธนงศักดิ์ไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร ลุงได้เห็นมากับตาแล้ว
น้ำครับลูกพี่
ขอบใจ
สวัสดีพี่คล้อย
เฮ้ยชอย เอ็งมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เมื่อบ่ายนี้เองล่ะพี่
มีใครเห็นเอ็งมา
มันก็มีบ้าง เพื่อนเก่าที่หน้าสถานีเท่านั้นนะลูกพี่ มีเรื่องอะไรหนักใจเหรอ
มีสิวะ ข้าถึงได้เรียกเอ็งมา ไอ้หนุ่มแปลกหน้าที่เอ็งตามฆ่ามัน มันกำแหงหนัก มันร่วมมือกับไอ้ธนงศักดิ์พนักงานป่าไม้ เล่นงานพวกเราน่ะสิ
โถ่เอ้ย นึกว่าเรื่องใหญ่ขนาดไหน เรื่องเท่านี้ ผมจัดการเมื่อไหร่ก็ได้ลูกพี่
เฮ้ย เอ็งอย่าชะล่าใจนะเว้ยฝีมือมันน่ะไม่ใช่ย่อยนะ
ถึงมันจะแน่ขนาดไหน ขอให้เจอผมเถอะ มันต้องดิ้นอยู่ข้างถนนแน่
พ่อ พ่อจ๋า
มีอะไรพระพลึก
นี่ช้อยกลับมาที่นี่อีกแล้วนะพ่อ
ฮะ ไอ้ช้อยกลับมา มันกลับมาทำไม
ไม่รู้สิพ่อ ไม่เห็นยืนคุยกับพี่คล้อยที่หลังบ้านน่ะ พ่อต้องถามพี่คล้อยแล้วล่ะ
เอาอีกละ ไอ้เจ้าคล้อยนี่มันชอบหาเรื่องยุ่งซะจริงๆไปลูก ให้คนไปตามเจ้าคล้อยมาหาพ่อ
เจ้าพ่อ
มีอะไรพ่อ
เอ็งเรียกไอ้ชอยมันกลับมาที่นี่อีกทำไม
เปล่าพ่อ ผมไม่ได้เรียกมันมา แต่จู่ๆ มันก็มาหาผมเอง
มันจะมาขอเงินได้ยังไงวะ
มีมันพูดเรื่องเงินนี่พ่อ เพียงแต่มันพูดว่า มันจะมาจัดการกับไอ้บดินทร์
ในช้อยเขามั่นใจเหรอพี่คล้อยว่าจะเก็บเขาได้อะ
แกคอยดูกันแล้วกัน
เจ้าคล้อย เอ็งน่ะมาชอบหาเรื่อง พ่อขอสักทีเถอะวะ ไอ้เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา ขอให้ยุติกันสักที ต่อไปเนี่ย หันมาสร้างความดีกันเถอะลูก
ความดี ความดีอยู่ไหนพ่อ ที่พ่อร่ำรวยมันเนี่ยเพราะความดีเหรอ
เอาเถอะเมื่อเอ็งไม่ทำตามที่พ่อขอร้องก็ตามใจ
พ่ออย่าไปห้ามเขาเลย ถึงพ่อจะพูดเท่าไหร่เขาก็ไม่เชื่อปล่อยเขาเถอะ
<laughs>
สวัสดีจ้าลุงเขียว
สวัสดีพ่อหนุ่ม แม่วันนี้มาจะเช้าเชียว มีอะไรจะใช้ให้ลุงทำอีกหรือเปล่าล่ะฮะ
ไม่มีหรอกลุง ที่มาเนี่ยก็เพื่อเป็นห่วง กลัวว่าไอ้พวกบ้านั่น มันจะมารบกวนก่อความเดือดร้อนอีก
โอ้โหไปนั่งที่โน่นเถอะ
อาจารย์
แม่ เอ้ยแต่ว่าลุงคิดว่าไอ้พวกบ้านั่นนะ มันคงไม่กล้ากลับมาอีกแล้วเพราะว่าไอ้บทเรียนที่ไม่ได้รับผลกลับไปพวกมันคงเข็ดกันไปอีกนานเลยทีเดียว
แต่พวกบ้านลุงเนี่ย ก็อย่าประมาทนะ ต้องระวังไว้ก่อนนะ
พวกผมน่ะเตรียมพร้อมอยู่ทุกเวลาครับ อ้าวพ่อหนุ่มลุงน่ะเกือบลืมแล้วล่ะสิ
ลืมอะไรลุง
เมื่อคืนนี้ พระพลึงมันแอบมาหาลุงและฝากจดหมายไว้ให้กับคุณ นี่ไงนะครับ
คุณบดินทร์ที่รัก เวลานี้ในช้อยมือปืนที่เคยตามล่าคุณกลับมาที่ท่าเสาแล้ว ขอให้คุณระวังนะคะ อย่าประมาทรักและเป็นห่วงพระพลึง
เฮ้ยช้อย พ่อก็รู้ข่าวเองมาวะ
แล้วพ่อกำนันว่าไงบ้างลูกพี่
พ่อโกรธ กลัวว่าเรื่องเก่าที่เองทำไว้จะแตก เพราะพระพึงมันเสือกไปบอก
ฉันได้ข่าวว่า มันไม่หลงรักไอ้หนุ่มกรุงเทพที่ฉันตามล่า เวลาเนี่ย รู้สึกว่าพ่อกำนันน่ะเชื่อมันมากนะ
นั่นสิวะ ข้าก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่ที่ข้าเรียกเองมาเนี่ย เพราะข้ามีงานใหญ่
งานใหญ่อะไรพี่
ก็ปล้นแล้วก็ฆ่าบดินทร์สิวะ
เรื่องเล็กพี่ แต่อย่าให้พระพึงมันรู้กันแล้วกัน
ถึงพระพลึงจะรู้ก็ไม่กลัว ถ้าถึงขั้นแตกหัก เองก็จัดการเองก็แล้วกัน
รถมันนิ่ม
เฮ้ย จะไปไหนอะ
ไม่ต้องห่วงพี่ ผมจัดการเองเฮ้ยไป
ต่อไปนี้คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วครับคุณนิสา เพราะว่าทางกำนันก็เห็นว่าพวกเราเป็นผู้บริสุทธิ์ เฮ้ย เห็นปืน
ตายซะเถอะ
พวกเรา
รีบมาใจแล้ว ไปเร็วเอาไปไหน
คุณเขียวรีบพาไปโรงพยา